ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะคนดีมีคุณธรรมในประเทศไทยมีเยอะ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 นะคะแต่ว่าทุกวันเราเริ่มท้อนะคะมีแต่เรื่องไม่ดีข่าวไม่ดีแล้วก็คนไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ติดยาบ้าแล้วก็ป่วยทางจิตแล้วก็ฆ่าคนและฆ่าคนใกล้ตัวฆ่าบุพการีฆ่าพ่อแม่ฆ่าลูกฆ่าญาติพี่น้องก็เลยทำให้คนเริ่ม รู้สึกไม่ศรัทธาแล้วว่าเอ๊ะตกลงเมืองไทยมีคนดีเยอะหรือเปล่าแต่ยังยืนยันค่ะเมืองไทยต้องมีคนดีเยอะค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะท่านเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็เป็นคนดีของประเทศชาติของสังคมมาโดยตลอดแล้วก็เคยมาออกรายการนะคะแต่วันนี้ท่านมาในฐานะสมาชิกวุฒิสภาค่ะที่กำลังหมดวาระลงไปวันนี้ขอต้อนรับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านที่กรุณามาพูดในรายการในวันนี้นะคะในฐานะที่ท่านหมดวาระสวท่านมีประสบการณ์มากมายในการดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิก กี่ปีคะท่าน
ก็ทั้งสิ้น5ปีครับ
5 ปี
ครับ
5 ปีท่านต้องมีเรื่องที่ท่านภูมิใจมีเรื่องที่เป็นความสำเร็จแล้วก็มีเรื่องที่ยังห่วงแล้วก็กังวล ว่าเอ้ยจะไปไหนต่อจะสานต่อยังไงวันนี้ต้องเรียนถามแล้วค่ะเอาเรื่องดีก่อนว่าสิ่งที่ท่านภูมิใจใน5 ปีของงานที่ท่านทำมาคืออะไรแล้วก็อันนั้นคือความสำเร็จแล้วก็ความภูมิใจที่ท่านได้ฝากไว้กับประเทศชาติด้วย
ผมอยากกราบเรียนท่านว่าก่อนหน้า5ปีนี้ก็รับราชการมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้หยุด
ค่ะ
ความไม่หยุดนี่เองที่ทำให้เราได้ สืบสาน
ค่ะ
สิ่งที่เราทำไว้เมื่อครั้งเป็นข้าราชการประจำ
ค่ะ
อย่างเช่นจังหวัด2จังหวัดสุดท้ายที่ผมไปเป็นผู้ราชการจังหวัดก็คือนครปฐมกับเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็มาเกษียณอายุราชการตอนเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
สิ่งต่างๆที่ข้าราชการ อยากทำ
ค่ะ
และได้ทำไว้แต่ไม่จบ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็พยายามที่จะ
มาสานต่อ
มา ทำต่อ
ค่ะ
ก็โชคดีครับได้มาเจอท่านประธานกรรมาธิการ
ค่ะ
เช่นท่านพลอากาศเอกประจิน
ค่ะ
ท่านสุวพันธ์
ค่ะซึ่งมีแนวเดียวกันในการทำงานค่ะ
ใช่ครับ ในการมองชาติบ้านเมือง
ค่ะ
ว่าเราจะทำกันยังไงดี
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ประเทศชาติ เดินก้าวไปข้างหน้า
ค่ะ
คือการก้าวเดินดังกล่าวคือการก้าวเดินที่จะต้องเป็นเรื่องของ หลักสุจริตธรรม
ค่ะ
ความถูกต้องแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั้นสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายเลย
ค่ะ
ภายใต้สภาพการของสังคมปัจจุบันนี้
ค่ะ
จะพ้นจากตำแหน่งนี้ไปเมื่อมีการ ให้คำสัตย์ปฏิญาณของ สมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่เนี่ย
ค่ะ
ก็ผมใคร่อยากเห็นท่านช่วยรักษาบ้านรักษาเมืองให้เมืองไทย ที่หลงทางกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
กลับบ้านซะ กลับประเทศไทยของเรา ดังเดิมให้มีความถูกต้องให้มีความศิวิไล ให้เป็นเกียรติภูมิเกียรติศักดิ์
ค่ะ
เป็นที่ชื่นชมจากนานาอารยประเทศให้ได้
ค่ะ
นั้นสิ่งที่ทำไปโดยกรรมาธิการชุดต่างๆที่ทำไปก็เพื่อเสริมสร้าง สิ่งที่เรียกว่าจะเป็นคุณูปการให้กับประเทศชาติ
ค่ะ
เพื่ออยากเห็น ลูกหลานของเราซึ่งที่จริงโอ้ เด็กๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจเยอะมาก
ค่ะ
ก็คงต้องอาศัยครูบาอาจารย์
ค่ะ
อย่างเช่นกรรมาธิการทางด้านอุดมศึกษาที่ท่านประจินเป็นประธาน
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะไป เยี่ยมสถานศึกษา ติดตามประเมินผลแล้วก็พูดคุยกับคณาจารย์
ค่ะ
ผู้กำหนดหลักสูตร นวัตกรรมทางด้านการใช้ภาษาต่างประเทศ การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องไม่ใช่พูดไทยคำฝรั่งคำ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการพูดภาษาต่างประเทศในรูปแบบของการโอ้อวด
ค่ะ
คุยโวอะไรทำนองนั้นแต่อยากที่จะให้คนไทย
ค่ะ
เป็นไปทางความคิดที่เป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ เราเคยได้รับการกล่าวขาน เราโดดเด่นเป็นสง่ามากในประชาคมอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
เมื่อแรกก่อตั้งสมัยท่านดร.ถนัดคอมันนะครับกระผมยังจดจำได้ตอนนั้นแม้กระผมยังเป็นเด็กตัวเล็กๆแต่ประเทศไทยสง่างามมากมาโดยตลอด
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่พอมาถึงในช่วงหลังๆนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจ
ค่ะการเมืองเปลี่ยนไปก็เลยนำพา อาจจะหลงทิศนะคะต้องใช้คำว่าอาจจะหลงทิศตอนนี้อย่างที่ทุกคนเรียกร้องว่าอยากให้มีการสอนหน้าที่ศีลธรรมวิชาประวัติศาสตร์ให้คนเนี่ยมีจิตสำนึกในการรักชาติหรือรู้ว่าหน้าที่พลเมืองคืออะไรแต่ก็เรียกร้องไปก็ยังไม่เห็นจะได้กลับมาอย่างจริงจัง
ก็ กรรมาธิการ ชุดที่ผมกราบเรียนท่าน
ค่ะ
เราก็เชิญครูบาอาจารย์นะครับ
ค่ะ
มาพูดคุย หลายท่านก็เชิญเราไปเยี่ยม
ค่ะ
แล้วก็ไปศึกษา ถึงทิศทางในการที่จะ ประเมินผล
ค่ะ
การทำงาน มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ตอนนี้ออกนอกระบบราชการ
ใช่ค่ะ
ซึ่งพอออกนอกระบบไปแล้วเนี่ย กระผมอยากให้ท่านคิดว่าท่านยังอยู่กับราชการเพราะที่จริงราชการจะก่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ต่างคนต่างเดินแล้วก็
ค่ะ คิดถึง business อย่างเดียวกลายเป็นธุรกิจการศึกษา
อะไรทำนองนั้น ครับครับเป็น
หลายสถาบันกลายเป็นทำธุรกิจการศึกษาก็ต้องรับนักศึกษาจีนนักศึกษาต่างชาติเปิด เป็น short course มากกว่าที่จะมุ่งเน้นถึงปริญญาเพราะทุกคนต้องการ
ครับ
make money
ใช่ครับผมเพิ่ง
ค่ะ
ไปราชการที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มา
ค่ะ
ก็ยังเห็นว่า มาเลเซียพัฒนาขึ้นเป็นอันมาก
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมอาคารบ้านเรือน
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งต้องขอชมเชยเขาคือความเป็นระเบียบทางสังคม
ค่ะ
แล้วก็ ความที่ผู้ใหญ่มีความปรารถนาดีอยากให้ลูกหลานมีความเจริญเติบโตไม่ว่าจะทางด้าน งานภาครัฐหรือว่า ภาคเอกชนก็ตาม
ค่ะ
สิ่งนี้จะอยู่รอดปลอดภัยได้ก็ด้วย หลักที่ประเทศไทยเราใช้คำว่าหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
ค่ะ
ก็คือต้องมาจากรัฐต้องมาจากรัฐบาล
ค่ะ
อย่างกระผมที่ผ่านมา5 ปี ที่ใกล้จะสิ้นสุดลงเนี่ย ก็ต้องพูดว่ามันเป็นเรื่องที่ เรา เสนอความคิด ความอ่านความเข้าใจ
ค่ะ
ที่เราทุกคนได้ศึกษามาบรรดาท่านสวทั้งหลายซึ่งโอ้มีทั้งท่านอดีตปลัดกระทรวง
ค่ะ
อดีต ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อธิบดี ผู้พิพากษาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีประสบการณ์ทั้งนั้น แต่ว่าจะเกิดผลสำเร็จได้เนี่ยอยู่ที่ฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารคือฝ่ายรัฐ รัฐที่จะต้องมีความตั้งใจจริง มีความบริสุทธิ์ใจที่จะบริหารประเทศชาติ ให้เป็นไปตามครรลองคลองธรรม เป็นไปตามพระบรมราชปณิธาน ของล้นเกล้า
ค่ะ
ดวงใจของคนไทยทั้งชาติ เพราะพระองค์ท่านรักชาติบ้านเมือง
ค่ะ
ด้วย สายพระโลหิตที่สืบสานสืบทอดกันมา
ค่ะ
พวกเราสิครับจะต้องเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทแล้วก็ทำงานให้ได้ให้เกิดความสำเร็จให้ได้
ค่ะแต่ว่าปัจจุบันนะคะก็สังคมเปลี่ยนไปจิตสำนึกเปลี่ยนไป ครูอาจารย์ก็เปลี่ยนไปถ้าเราอะจะไว้หวังว่าครูอาจารย์จะเป็นผู้นำทางความคิดหรือว่าจะนำสิ่งดีๆมาสอนถ้าเราดูจากข่าวหรือดูจากครูเราก็รู้สึกว่าครูก็ถูกบ่มเพาะมา ไม่เบี้ยวบิดเบี้ยวเป็นแม่พิมพ์ที่ไม่ค่อย
ผมยังได้พบเจอครูบาอาจารย์ที่ งดงามด้วยแนวความคิดด้วยจริยวัตรหลายท่าน
ค่ะ ค่ะ
กระผมจะขอเอ่ยถึงท่านเหล่านี้
ค่ะค่ะ
แต่สำหรับท่านที่ไม่เป็นไปตามทิศทางที่เรียกว่าเป็นครูเป็นอาจารย์
ค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ
ค่ะ
และมันก็ทำให้เสียเวลา
ใช่ค่ะ
ที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
เขาส่งลูกมาค่ะ
ใช่ครับหวังที่จะให้ ลูกหลานตนเองมีความคิดความอ่าน แล้วก็เป็นที่ คุณพ่อคุณแม่ฝากความหวังไว้ได้ประเทศชาติฝากความหวังไว้ได้
ค่ะ
ข้อนี้เป็นเรื่องที่น่าหนักใจ
ค่ะ
สำหรับ วันนี้
ค่ะ สิ่งที่ท่านเป็นห่วงในเทอมหน้าหรือในอนาคตของกลุ่มสมาชิกวุฒิสมาชิกที่กำลังจะเลือกเข้ามาใหม่เนี่ยนะคะ คือการระบบที่การเลือกหรือว่าบุคคลที่มาสมัครเนี่ยค่ะมันจะทำให้กระแสหรือ ความเป็นยูนิคหรือว่า เป้าหมายจะเปลี่ยนไหมคะ
ผม มองไปที่ว่าการที่สมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่หรือจะชุดไหนก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาเราต้องยึดหลักของความถูกต้องเป็นสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรจะฝักใฝ่ ในเรื่องของพรรคการเมือง
นั่นน่ะสิคะแล้วมันจะหลบได้ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ก็หลายคนก็บอกว่า
นะครับ
ก็มีคนของพรรคการเมืองที่ส่งกันเข้ามาแล้วจะหลีกยังไงจะหลบยังไงเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการเลือกละคราวนี้ค่ะ
ครับ คือพรรคการเมืองมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ในสภาผู้แทนราษฎร
ใช่ค่ะ
เป็นสส
ใช่ค่ะ
สวควรจะต้องทำหน้าที่ถ่วงดุล
ค่ะ
คอยคานอำนาจ
ค่ะ
ตรวจสอบ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า checks and balances ก็ต้องให้เกิดภาพนั้น
ค่ะ
ความถ่วงดุลที่เหมาะสม
ค่ะ
อะไรถูกอะไรไม่ถูกเนี่ย ถ้าหากไปคิดซะว่าตน สังกัดกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มันก็หมดไปซึ่งสภาพนั้น
ไข่ ค่ะ ค่ะ ถ้าทุกคนมีธงที่ถูกออเดอร์มาแล้วหรือถูกไอ้นี่มาแล้วกรอบมาให้แล้วเนี่ยมันจะทำงานยาก
ใช่ครับ คือมีคำกล่าวมาแต่โบราณซึ่งยังทันสมัยตราบจนทุกวันนี้แม้แต่ในต่างประเทศบอกการกระทำสิ่งใดๆก็ตามเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองในความถูกต้องในทุกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นที่จะต้องมาก่อนความเป็นที่นิยมชมชอบ ไม่ใช่ทำไปเพื่อ อยากหวังคะแนน popular vote
ค่ะค่ะ
นะครับข้อนี้กระผมคิดว่าทางการเมืองการปกครองไทยเนี่ยแม้กระทั่งเราข้าราชการเอง ผมใช้คำว่าเราเพราะผมรับราชการมาทั้งสิ้น38 ปี
โอ้ค่ะ
กระผมคิดว่าเราต้องมีความสำนึกเรื่องนี้ให้มาก
ค่ะ
เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเกิดความอบอุ่นใจแล้วก็
ค่ะ
ฝากอนาคตของประเทศชาติและลูกหลานของท่านไว้กับสถาบันข้าราชการได้
จากสังคมของวันนี้นะคะเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยสิ่งที่ท่านห่วงที่สุดคืออะไรคะ
ทุกเรื่องเลยครับ
นะคะตอนนี้
ทุกเรื่องเลยมัน
ถ้าท่านได้ไปพูดให้ เด็กจิตอาสาใช่ไหมคะเยาวชนหรือว่าหน่วยงานที่เขาเชิญว่าจิตอาสาที่จะรักสถาบันอะไรต่างๆเนี่ย คำถามที่เขาเรสขึ้นมาหรือ response คือปฏิกิริยาโต้ตอบของกลุ่มคนที่มาฟังคะมีอะไรที่ท่านคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าห่วง
ส่วนใหญ่ ที่น่าฟังอย่างยิ่งแล้วก็หลายครั้งที่พูดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเห็นครูอาจารย์เห็นวิทยากรพิเศษเนี่ยมาทำหน้าที่บรรยาย
ค่ะ
มาพูดมาคุยเนี่ย หนูเข้าใจ
ค่ะ
ผมเข้าใจ
ค่ะ
ว่าทุกท่านมีความปรารถนาดี
ค่ะ
แต่มันจะเกิดผลสำฤทธิ์ได้รัฐมันต้องทำรัฐต้องเป็นต้นแบบ
อืมอันนี้จริง ค่ะ
ต้องเป็นแบบอย่าง
จะให้เด็กแค่ไม่กี่คนหรือคนที่มาฟังเราแต่ละรอบรอบละ100 200มันก็ไม่ใช่ฮิตเลอร์มันก็ไม่ใช่ leader
นั่นสิครับ
นะคะ
คือ อย่างเก่งที่สุดเลยเราให้ความคิด สอดแทรก
ค่ะ
แต่ว่าการกระทำต้องมาจากรัฐ
ใช่ค่ะ
ถึงพูดอยู่เสมอเลยกับ ลูกหลานแม้กระทั่งข้าราชการใหม่
ค่ะ
บอกทุกท่านเป็นผู้บริหารประเทศได้เป็นรัฐมนตรีได้แม้แต่นายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นอัศวินมาจากที่ไหนเลย
อืมอืม
ขออย่างเดียวขอให้ท่านมีความรู้ขั้นพื้นฐานตามสมควร มีความสุขุมคัมภีรภาพ มีความซื่อตรง
และสำคัญต้องมีความรักชาติด้วย
ซื่อตรงนี้สำคัญที่สุดเลย รักชาติบ้านเมืองเทิดทูนสถาบัน
ใช่ ใช่ค่ะ
หวงแหนเมืองไทยของเรา
จริงๆคนอย่างที่ท่านพูดเนี่ยมีเยอะนะคะเพียงแต่เขาไม่ได้ลงสมัครและเขาไม่ได้ลงเล่นการเมืองเพราะจากที่ดิฉันอยู่ในทุกๆวงการเนี่ยจะเห็นคนดีๆเยอะแต่เราถามถ้าเขาดีอย่างนี้ทำไมเขาไม่ไปเขาบอกไม่เอาเพราะว่าการเมืองเขาบอกถึงลงไปก็ไม่ได้เพราะว่าคนดีๆถ้า
คง
ไม่ได้จ่ายสตังค์หรือไม่ได้มีการซื้อเสียงโอกาสที่จะได้ยากก็พูดอย่างนี้เลยค่ะเพราะบางทีเราไปเจอคนดีๆที่แบบ low profile คือไม่ต้องการ show off เป็นคนจิตใจดีช่วยเหลืออะไรอย่างงี้อยู่เบื้องหลังเยอะมากเลยค่ะ
บางคนก็อย่างที่ท่านทราบครับอ่อนน้อมถ่อมตนถ่อมตนซะจน
ค่ะ
มองว่าตนไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มองว่าคนที่จะเข้ามาทำงาน ในระดับชาติได้เนี่ยโอ้ต้องเป็นผู้เก่งกล้าสามารถวิเศษซึ่งที่จริงไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ค่ะ
ใครก็ทำได้เข้ามาเป็นผู้บริหารแต่ขอให้ซื่อตรง
ค่ะ ค่ะ
รักชาติบ้านเมืองด้วยเลือดด้วยเนื้อ
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้ขั้นพื้นฐาน อย่างผมเรียนท่านเป็นนอกรอบนิดหนึ่ง
ค่ะ
สิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอเลยบอกว่านี่ขนาดจำนวนจังหวัดเนี่ยผู้บริหารยังพูดกันไม่ถูกต้องหาว่าเมืองไทยมี77จังหวัด
<chuckles> ค่ะค่ะ
ซึ่งแสดงว่าท่านไม่เคยอ่านเลยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะ
ในส่วนที่2หมวดที่1เนี่ยแล้วก็ประกอบกับประกาศทางการปกครองว่าเรามี76จังหวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพมีสถานะเสมือนเป็นเทศบาลขนาดใหญ่
ค่ะ
ซึ่งกระทรวงมหาดไทย นิยามไว้ว่า เป็น ที่มาของคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษนี่สิ่งนี้ง่ายๆยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
แล้วก็พูดกันออกโทรทัศน์บ้าง ผ่านสื่อบ้าง คนก็เลยหลงทาง
ค่ะ
นี่เป็นประเด็นเล็กๆนะครับแต่ผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
เพราะว่าเพียงเรื่องนี้ยังไม่เข้าใจเนี่ยถ้าเรื่องอื่นจะเข้าใจหรือครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ อาจจะเป็นเพราะว่า คนในวันนี้ค่ะ รู้อะไรไม่ค่อยรู้จริงไหมคะ รู้แบบรู้ผิวเผิน แล้วก็พอรู้ผิวเผินแล้วก็เหมาว่าคือสิ่งนั้น
รู้ผิวเผินประการหนึ่งแล้วที่ท่านได้พูด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ารู้ผิวเผินแล้วยังชอบแต่งเติม ในสิ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง
<chuckles> ค่ะ
เนี่ยครับเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมาก
อันตรายค่ะ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มป้ายสี
ครับ
ให้ร้ายป้ายสี พูดดำให้เป็นขาวพูดขาวให้เป็นดำ
ผมอยากให้ ผู้ที่ดูแลประเทศชาติของเราเนี่ย เป็นใครที่ มีความ มุ่งมั่นที่จะรักษาเอกลักษณ์ของชาติ ได้แก่เรื่องของความสุขุม
ค่ะ
ความสุภาพ ความซื่อตรง และรักชาติบ้านเมืองที่ผมได้กล่าวไปหลายครั้งแล้วซึ่งใครก็พูดได้ว่ารักชาติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ขอให้ท่านปฏิบัติให้ได้และเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนเรื่องนี้สำคัญอย่างมาก
ค่ะ สำคัญมากค่ะท่าน
ครับ
แล้วเยาวชนคนรุ่นใหม่อะค่ะที่ท่านดูแล้วทิศทางเขาจะ สามารถที่จะ ปฏิบัติหรือว่าทำอะไรได้อย่างที่พวกเราคนรุ่นเก่าเคยปูทางมาไว้ โดยที่บางอย่างที่มันดีอะมันต้องไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องล้าสมัยหรือไดโนเสาร์นะคะเขาสามารถจะเข้าใจไหมคะเวลาท่านไปบรรยายต่างๆเนี่ย
ครั้งสุดท้ายที่กระผมไปมาก็โรงเรียนราชวินิต
ค่ะ
ซึ่งคุณหญิงพวงรัตน์วิเวกานนท์เป็นผู้ก่อตั้งขึ้น
ค่ะค่ะ
โอ้เด็กๆฉลาดนะครับเรียบร้อย
ดี ค่ะเด็กดีเพราะที่นี่เขามีการคัดกรองตอนสอบเข้า
ใช่ครับแล้วก็
มันจะยาก
ใช้ภาษาต่างประเทศได้ไพเราะ พูดภาษาไทยก็ชัดเจน
ค่ะ
มีความรอบรู้ตามสมควร
ค่ะ
ถามอะไรไปไม่มั่นใจก็ไม่ใช่ตอบโพล่งขึ้นมา
อ๋อ
คล้ายๆเดาส่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
เป็นอะไรที่น่ายินดี
ค่ะ
กระผมคิดว่าหลายโรงเรียนอย่างกาญจนาภิเษก พระตำหนักสวนกุหลาบ
ค่ะ
ที่อำเภอพุทธมณฑลก็เหมือนกันจังหวัดนครปฐมที่กระผมเคยรับราชการ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังอยู่ในความทรงจำเสมอ อยากให้หลายๆโรงเรียนเนี่ยครูบาอาจารย์โดยสพท.ก็ดี
ค่ะ
โดย สถาบันการศึกษาเอกชนก็ดี ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะนะครับที่เป็นผู้สอน
ค่ะ
แล้วก็กำกับดูแลโดย ผู้อำนวยการโรงเรียน
ค่ะ
หรือที่เราเรียกว่าครูใหญ่เก่าเนี่ย ดูแลให้ดีให้รอบคอบ ปัญหาต้นทางไม่มีปลายทางก็จะเบาบางลงไปเป็นอันมาก
ค่ะ โรงเรียนใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีการคัดกรองเนี่ยนะคะจะไม่ค่อยน่าห่วงค่ะท่านส่วนใหญ่เนี่ยจะห่วงพวกโรงเรียนสหศึกษาก็ดีโรงเรียนชายขอบก็ดีโรงเรียนต่างจังหวัดก็ดีซึ่งการบริหารจัดการไปไม่ทั่วถึงเราจะเห็นว่าข่าวส่วนใหญ่ที่มีเรื่องโรงเรียนเรื่องครูนักเรียนอะไรต่างๆมักจะเป็นโรงเรียนในต่างจังหวัด
ครับ
ซึ่ง อาจจะ กฎระเบียบความเข้าใจไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็ถูกหล่อหลอมด้วยความที่ เข้าใจผิดๆทั้งครูแล้วก็เด็กก็จะได้รับการดูแลที่ปลูกฝังที่ผิดเพี้ยนไป
ถ้าผู้เป็น ฝ่ายรัฐ
ค่ะ
ต้องช่วยกันกำกับดูแล
ค่ะ
ฝากท่านผู้ว่าฝากนายอำเภอ
ค่ะ
ฝาก ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องซึ่งมีราชการตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค
ค่ะ
ช่วยกันดูแลอนาคตของชาติ ไม่ใช่ จำกัดเฉพาะหน้าที่ที่ตนเองทำอยู่นะครับ
ค่ะ
กระผมคิดว่าในเมื่อร่วมด้วยช่วยกันทำกันหลายมือหลายฝ่าย บรรยากาศของทั้ง 76 จังหวัดแล้วก็กรุงเทพมหานครในฐานะที่เป็นเมืองหลวง
ค่ะ
จะน่าอยู่ขึ้นอีกมาก
ค่ะจริงๆแล้ววันนี้เด็กก็มีไม่เยอะแล้วนะคะท่านเพราะโรงเรียนก็ปิดไปเยอะโรงเรียนต่างๆในต่างจังหวัดปิดไปเป็นหมื่นเป็นหมื่นโรงเรียนเพราะฉะนั้นเด็กที่จะเติบโตขึ้นมาใหม่มีไม่เยอะเพียงแต่ว่าเราจะทำไงให้เด็กที่มีไม่เยอะเนี่ยได้รับการ
ใช่ครับ ผม
อบรมสั่งสอนหรือแนะนำไปในทางที่ถูกที่ควรเท่านั้นเองค่ะ
ก็อย่างที่ท่านเข้าใจ <laughs> ท่านกล่าวไว้ในหลายโอกาสอยู่ที่บุคคลซึ่งเป็น leader
ใช่ค่ะท่าน
หัวหน้าทีม
ค่ะ
โรงเรียนก็คือผู้อำนวยการ
ใช่ค่ะ
มหาวิทยาลัยก็คือท่านอธิการบดี
ค่ะ
ถ้าหากเริ่มต้นมาจากหัว ที่งดงาม
ค่ะ
นำทางมาซึ่ง ผู้ซึ่งทำงานอยู่ข้างใต้นี่ครูบาอาจารย์ต่างๆความเรียบร้อยก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ ท่านคะ30 นาทีรวดเร็วมากตอนนี้เหลือ3 นาทีสุดท้ายอยากให้ท่านฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการรวมทั้งแฟน YouTube ด้วยเชิญเลยค่ะ
ผมมีความภาคภูมิใจครับที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยใต้ร่มพระบารมี ก็คิดอยู่เสมอว่าอยากที่จะให้ บ้านเมืองไทยเกิดความเรียบร้อยแล้วก็เกิดสิ่งซึ่งเรียกว่าเป็นหลักสุจริตธรรม ภาครัฐก็ยึดถือยึดมั่นอย่างแน่วแน่ก็คือหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พระท่านพลเอกเปรมเคยใช้คำว่าหลักสุจริตธรรม ข้อนี้เป็นเรื่องจริงที่สุดครับหากปราศจากสิ่งนี้แล้วและผู้คนไม่ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติเนี่ย ก็จะกลายเป็นปัญหาที่สร้างความหนักใจให้กับประเทศชาติ และประชาชนทั้งมวล ผมได้ทำหน้าที่มาพร้อมๆกับพี่ๆทุกท่าน ใน วุฒิสภานี่ก็ถือว่าเป็น โอกาสทองของชีวิต และก็ได้พยายามทำหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งคิดว่าเราได้ทำกันอย่างเต็มกำลังความสามารถ ก็ใครขอฝากความหวังความปรารถนาดีกับท่านสมาชิกวุฒิสภา ชุดใหม่ ที่จะเข้าทำหน้าที่ในไม่ช้าไม่นานนี้ ช่วยกันดูแลรักษาบ้านรักษาเมือง เพื่อที่ลูกหลานเยาวชน พี่น้องประชาชน จะได้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญสืบไปในวันข้างหน้าครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ คงจะได้เห็นแล้วนะคะว่า 30 นาทีที่ได้คุยกันกับท่าน อดีตยังไม่เป็นอดีตนะยังรักษาการอยู่ท่านสวนะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลคงจะเห็นแล้วว่าท่านมีความสุภาพอ่อนน้อมแล้วก็มีความรักชาติรักสถาบัน และที่สำคัญสิ่งที่ท่านพูดมาจะเห็นแล้วว่า ถ้า ทุกคนใครๆก็บริหารประเทศนี้ได้ ใครๆก็สามารถที่จะมาดูแลเป็นผู้นำประเทศนี้ได้ เพียงแต่แค่ให้ท่านมีความซื่อสัตย์สุจริต รักชาติเทิดทูนสถาบันนะคะไม่ขี้โกงแล้วก็มีความเสียสละ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วคนมีเยอะนะคะทำยังไงคนเหล่านั้นจะได้มาเป็นผู้บริหารประเทศทำยังไงคนเหล่านั้นจะเป็นวุฒิสมาชิก สมาชิกวุฒิสภาในชุดต่อไปก็คงจะต้องไม่รู้จะฝากกับใครแล้วค่ะท่านดูรายการนี้แล้วฝากกลับไปคิดแล้วกันนะคะว่า ท่าน จะหาคนแบบนั้นเข้ามาเยอะๆได้ยังไง คำหนึ่งที่ดิฉันฟังแล้วติดใจก็คือถ้าคนเรามีสุจริตธรรม จะทำอะไรก็ไม่เสียหายจะทำอะไรก็ไม่บิดเบี้ยวแต่วันนี้สุจริตธรรมมันหายไปหรือเปล่าคะเจอแต่ทุจริตธรรมไม่ใช่ธรรมะนะคะทุจริตธรรมทอสระอำธรรมทีเดียววันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านแล้วเป็นกำลังใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะจบในเทอมสวแล้วท่านคงต้องมีภารกิจหน้าที่อื่นๆที่จะต้องช่วยชาติและเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งทางใดก็ทางหนึ่งซึ่งท่านจะต้องเป็นบุคคลสำคัญที่จะต้องอยู่ประคับประคอง ประเทศนี้นะคะในอีกหลายมิติอีกหลายด้านไปอีกยาวๆค่ะ
ครับขอบพระคุณท่านครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ท่านค่ะ
ขอบคุณท่าน
ค่ะต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูรายการนี้แล้วเก็บไปคิดค่ะอย่าดูไปเฉยๆดูแล้วไม่เห็นมีอะไรนั่งพูดกันจริงๆแล้วอะสิ่งที่รายการรักเมืองไทยนำมานำเสนอเนี่ย จะกระตุ้น ความคิด จะแบ่งประสบการณ์หรือจะนำเรื่องที่ดีๆจากคนที่มีความคิดดีๆมานำเสนอผ่านรายการรายการเราก็เป็นสะพานเป็นทางเชื่อมที่จะบอกว่ายังมีเรื่องดีๆโครงการดีๆและคนดีๆค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมติดตามคนดีๆแล้วก็เรื่องดีๆในรายการของเราค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ